สวัสดีค่ะ เคยเอะใจกันไหมคะว่าทำไมเรื่องผีผีสางสางๆเรื่องน่ากลัวๆเนี่ย มันถึงอยู่กับเรามาทุกยุคทุกสมัยเลย
ครับ ทุกวัฒนธรรมด้วยนะ ทั้งๆที่มันทำให้เรากลัวแท้
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อลองคุยกันดู จากข้อมูลที่ไปศึกษามาว่าต้นตอจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่
ๆ ครับ ข้อมูลที่ว่านี่มันพาเราย้อนไปไกลเลยนะ ไปถึงความเชื่อโบราณมาก
อืม แล้วมันกลายมาเป็นเรื่องเล่าเป็นหนังผีที่เราดูกันได้ยังไง
ๆ ใช่ครับ แล้วทำไมเราถึงยังสนใจ ยังแบบว่าทึ่งกับมันอยู่
งั้นเป้าหมายเราวันนี้คือลองมาสกัดแก่นสำคัญกันดูนะคะ ว่าเรื่องสยองขวัญคืออะไรมาจากไหนมีความหมายยังไง โอเค เริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ นี้ต้องย้อนไปไกลมากเลยใช่ไหมคะ ถึงสิ่งที่เรียกว่าเอ่อวิญญาณนิยม
ครับ Animism ที่นักวิชาการบางท่านอย่างเซอร์เอ็ดเวิร์ดไทเลอร์บอกว่าเป็นระบบความเชื่อที่เก่าแก่ที่สุดเลย
คือเชื่อว่าทุกอย่างมีวิญญาณ คนสัตว์ พืช หรือว่าเอ่อปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย ซึ่งก็น่าสนใจนะว่าทำไมคนโบราณคิดแบบนั้น
ค่ะทำไมเหรอคะ
ใจสิ่งที่อธิบายยาก
อย่างเช่น ความฝันหรือความตาย
ๆ ประมาณนั้นครับ หรืออย่างเดวิดฮูมก็บอกว่า คนเรามีแนวโน้มจะมองว่าสิ่งต่างๆ มันมีเจตนา มีชีวิตจิตใจเหมือนเรา
อ๋อ เหมือนเวลาเราคุยกับคอมตอนมันค้างเหรอคะ
<laughs> ฮ่าๆคล้ายๆ แบบนั้นครับ แล้วความเชื่อแบบนี้แหละที่มันปูทางไปสู่เรื่องเออชีวิตหลังความตาย
พอเชื่อว่ามีวิญญาณ ก็เลยคิดต่อว่าวิญญาณคนตาย โดยเฉพาะผู้ที่เอ่อตายไม่ดีตายร้าย อาจจะกลายเป็นผี
ใช่ครับ กลายเป็น ghost ที่ยังอยู่ แล้วบางทีก็เชื่อว่ามาทำร้ายคนได้ด้วย อย่างผีปอนตะนักในตำนานมาลายู
อ๋อ ที่ว่าเป็นผู้หญิงตายทั้งกลม
ครับ แล้วกลับมาทำร้ายคน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลย
ซึ่งความเชื่อเรื่องผีนี่เองก็เลยนำมาสู่พิธีกรรมต่างๆ
ถูกต้องครับ พิธีศพ การไหว้บรรพบุรุษอะไรพวกนี้
ก็เพื่อช่วยให้วิญญาณไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
ส่วนหนึ่งก็ใช่ครับ อีกส่วนก็คือการจัดการกับความกลัว หรือป้องกันไม่ให้วิญญาณร้ายๆมาวุ่นวาย
แล้วจากเรื่องเล่าจากความเชื่อพวกนี้ มันก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นเรื่องแต่ง
ครับ กลายเป็นเรื่องแต่งสยองขวัญหรือ horror fiction ที่เรารู้จักกัน
ซึ่งต่างจากนิทานพื้นบ้านตรงที่แบบว่าตั้งใจให้กลัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีเป้าหมายชัดเจน คือสร้างความกลัว ความตื่นตระหนก มักจะเล่นกับเรื่องเหนือธรรมชาติที่มาคุกคามชีวิตประจำวัน
ถ้าพูดถึงนิยายสยองขวัญยุคใหม่ๆ นี่ต้องนึกถึงอะไรคะ
รากฐานจริง ๆ คงมาจากวรรณกรรมกอธิกปลายศตวรรษที่ สิบแปด ครับ
อ๋อ พวกปราสาทออตแทนโต
ใช่ครับ หรือที่ดัง ๆ เลยก็ Frankenstein ของ Mary Shelley อันนี้ไม่ใช่แค่ผีนะ
ค่ะ
มันมีประเด็นอื่นด้วย
ใช่ครับ
มันสะท้อนความกลัวเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องการสร้างสิ่งที่ผิดธรรมชาติอะไรแบบนั้น หรือ Dracula ก็ใช่
มีคนหนึ่งกล่าวไว้น่าสนใจมากค่ะ ดักลาส อีเวนเทอร์บอกว่า ความสยองขวัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่แนว แต่เป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง
อืม น่าสนใจครับ มันคืออารมณ์กลัวพื้นฐานในตัวเรานี่เอง
ค่ะ แล้วมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปไปแล้วด้วย
โอ้โห แน่นอนครับ ดูอย่างสตีเฟนคิงก็ได้
แครีนี่ดังมากเลยนะคะ
ครับ หรือถ้าฝั่งเอเชียเรา หนังญี่ปุ่นเรื่องริงุ นี่คือปรากฏการณ์เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ต้นแบบ J-Horror เลย แล้วฮอลลีวูดก็เอาไปทำต่อ
ครับ The Grudge เอยหรือหนังไทยอย่าง Shutter ก็ไปไกลมาก ๆ ในระดับโลก
ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันแบบว่าขัดแย้งในความรู้สึกนิดๆ
ยังไงครับ
ก็คือทำไมคนเราถึงยอมจ่ายเงินไปดูอะไรที่ทำให้ตัวเองกลัว ปกติเราเสพสื่อบันเทิงเพื่อความสุขใช่ไหมคะ
นั่นสิครับ เป็นพาราด็อกซ์ที่น่าสนใจมากของแนวนี้
คือมันดูเหมือนเป็น เอ่อ วัฒนธรรมชั้นต่ำหรือเปล่าที่เน้นแต่ความกลัว
ก็มีคนมองแบบนั้นครับ แต่จริง ๆ ในทางวิชาการโดยเฉพาะช่วงหลัง ๆ มานี้เนี่ย
ค่ะ
เขามองว่ามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ อย่างโนเอลแคโรลเนี่ยเขาวิเคราะห์เลยว่าทำไมเราถึงพอใจกับการดูอสูรกาย
อ๋อค่ะไม่ใช่แค่กลัวอย่างเดียว
ใช่ครับ มันอาจจะมีความสุขจากการได้ไขปริศนา ความตื่นเต้น หรือการได้เผชิญหน้าความกลัวในที่ที่ปลอดภัย เหมือนซ้อมรับมือไกล
ประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะคะ จากความเชื่อเรื่องวิญญาณโบราณโบราณ
ๆ ครับ พัฒนามาเป็นเรื่องเล่า พิธีกรรม วรรณกรรม แล้วก็หนังที่เราดูกัน
โดยมีหัวใจหลักคือการกระตุ้นอารมณ์กลัว กับความอยากรู้อยากเห็นเรื่องลึกลับ
การเข้าใจที่มาที่ไปของมันเนี่ย ก็เลยเหมือนเปิดหน้าต่างให้เราเห็นอะไรลึกๆ เกี่ยวกับจิตใจคนเรานะครับ
เห็นความกลัว เห็นวิธีที่สังคมจัดการกับความกลัวนั้นผ่านเรื่องเล่า
ใช่ครับ ผ่านความบันเทิงรูปแบบต่าง
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่เรื่องผีเรื่องสยองขวัญมันได้รับความนิยมมากๆ ในบ้านเราเนี่ย
ๆ ครับ
ทั้งหนังทั้งเรื่องเล่าต่างๆ ทั้งๆที่เอ่อการศึกษาแบบเจาะลึกในเชิงวิชาการอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่
อืม
ความนิยมมากๆ แบบนี้มันอาจจะกำลังสะท้อนความต้องการอะไรบางอย่าง หรือบอกอะไรเกี่ยวกับความกังวลลึกๆ ที่ซ่อนอยู่ในสังคมไทยตอนนี้ ก็เป็นได้นะคะ